คุณแม่ตั้งครรภ์เตรียมเต้านมและหัวนมอย่างไรที่จะสำหรับมีความพร้อมในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะวันนี้นำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีปัญหาเรื่องของหัวนมสั้นหัวนมบอดหัวนมแบนหัวนมบุ๋ม เราสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้ไหม ซึ่งในทางทฤษฎีหรือวิจัยมานะคะไม่ว่าคุณแม่จะมีหัวนมลักษณะไหนนะคะสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยหกเดือนได้เลยนะอันดับแรกเรามาเข้าใจกันก่อนนะคะว่าลักษณะหัวนมเป็นอย่างไรหัวนมปกตินะคะก็คือหัวนมที่มีความยาวมากกว่าหนึ่งเซนติเมตรหรือว่าคุณแม่สามารถใช้มือจับหัวนมได้อันนี้ถือว่าหัวนมปกติไม่มีเรื่องของสั้นไม่มีบอดไม่มีแบนไม่มีบุ๋มแน่นอนนะคะถ้าเราสามารถจับหัวนมได้หรือวัดเราได้มากกว่าหนึ่งเซน นะคะซึ่งการที่เราจะต้องเตรียมเต้านมหัวนมสำหรับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยเราจะต้องเตรียมตั้งแต่เริ่มฝากครรภ์นะคะคุณแม่ เพราะว่าถ้าเราพบว่าหัวนมเรามีปัญหาเราจะได้รีบแก้ไขตั้งแต่ตอนที่เราฝากครรภ์แรกเลย คราวนี้ถ้าคุณแม่ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของหัวนมสั้นหัวนมบอดหัวนมแบนหรือว่าหัวนมบุ๋ม นะคะเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะคะ สำหรับคุณแม่ที่หัวนมสั้นนะคะถ้าไม่อยากใช้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์อะไรให้คุณแม่ใช้นะคะวิธีแบบ nipple puller nipple puller ก็คือการที่เราดึงหัวนมนะคะทำหัวนมเน้นตรงนี้นะคะออกมากดนิดนึงนะคะรอบๆหัวนมแล้วใช้มือดึงนะคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าวิธี Hoffman Maneuver นะคะ Hoffman Maneuver อ่าก็คือการดึงหัวนมขึ้นมา อ่าอันนี้คือไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆนะคะหรือคุณแม่จะใช้อุปกรณ์ก็ได้นะคะสำหรับการดึงหัวนมไม่ว่าจะเป็น nipple puller นะคะที่มีกระเปาะแล้วก็ลูกสูบยางนะคะบีบ ดึงขึ้นมานะคะหรือคุณแม่จะใช้ประทุมแก้วก็ได้นะคะประทุมแค่แก้วคุณแม่ก็จะใส่ในช่วงกลางวันอ่ากลางคืนก็จะถอดนะครอบบริเวณเต้านมของแม่ไว้ก็จะให้แค่บริเวณหัวนมโผล่ขึ้นมานะแต่วิธีที่เห็นผลค่อนข้างเร็วก็คือการใช้ไซลิงนะคะคุณแม่ใช้ไซลิงยี่สิบห้าซีซีก็ได้นะคะในการดึงหัวนมซึ่งอันนี้จะเห็นผลค่อนข้างที่จะเร็วนะคะก็คือใช้ไซลิงตรงนี้นะคะสลับด้าน ปกติไซลิงเราเป็นยังไงคะจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะจะมีตัวกระบอกฉีดยาเนี่ยค่ะอ่าตัดตัวฉีดยานี้ออกทิ้งไปนะแล้วก็เปลี่ยนทาง ตรงนี้ นะคุณแม่ก็ใช้ ด้านหลังนะคะของกระบอกฉีดยาเนี่ยค่ะดูด หัวนมขึ้นมาทำแบบนี้ค่ะทุกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อหนึ่ง วันนะคะที่ทำอ่ะอ่าจะทำในช่วงก่อนหรือหลังอาบน้ำก็ได้นะคะคุณแม่ทำบ่อยๆนะคะอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะเต้านมอ่ะก็จะขึ้นมาถ้าคุณแม่ทำประจำนะคะอันนี้เริ่มทำได้แต่ถ้าคุณแม่ทำแล้วนะคะมีอาการปวดหน่วงท้องปวดปั้นท้องหรือมีเลือดออกทางช่องคลอดให้หยุดทำนะคะสำหรับการกระตุ้นหัวนม แต่ถ้าทำแล้วไม่มีปัญหาอะไรสามารถทำได้เรื่อยๆนะคะจนกว่าหัวนมของคุณแม่จะยาวออกมาวัดได้หนึ่งเซนขึ้นไปนะคะเนี่ยวิธีไซลิงเนี่ยค่ะจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะเห็นผลได้เร็วนะคะสำหรับการแก้ไขหัวนมสั้นบอดแบนบุ๋ม นะเพราะฉะนั้นคุณแม่นะคะอย่าลืมให้คุณหมอพยาบาลตรวจหัวนมเราดูด้วยหรือ เราจะตรวจเองก็ได้นะคะถ้าเราจับไม่ได้หรือวัดแล้วไม่ถึงหนึ่งเซนก็แก้ไขนะคะคุณแม่แต่สำหรับคุณแม่ที่หัวนมใหญ่นะคะถ้าปากลูกเข้าตรงหัวนมไม่ได้ลูกแรกเกิดไงคะปากเล็กๆนิดเดียวให้คุณแม่บีบนมนะคะใส่แก้วป้อนก็ได้นะหรือใส่ขวดป้อนก็ได้แล้วแต่สะดวกนะก็สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เหมือนเดิม แต่บางคนนะคะตามวิจัยบางคนก็ก็ หัวนมไม่ได้มีปัญหานะคะเพราะเวลาที่เราให้ลูกดูดนมแม่ นะคะถึงจะสั้นบอดแบนบุ๋มก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เพราะเวลาที่ลูกนำปากเข้าเต้านะคะเราจะให้ลูกใช้ริมฝีปากบนล่างงับบริเวณลานนมก็คือตัวลานสีคล้ำๆนี้ นะงับเนี้ยแล้วก็บีบนะคะซึ่งหัวนมนะคะก็จะอยู่ในปากลูกอยู่แล้วจะสั้นจะยาวจะบอดจะแบนจะบุ๋มก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่าท่อน้ำนมอยู่เวนลานนมนะก็งับตรงเนี้ยน้ำนมก็ไหลดีได้เช่นกัน นะคะสำหรับคุณแม่ที่พยายามแล้วเต็มที่แล้วนะแก้ไขไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะอย่าท้อเนาะ คราวนี้การที่น้ำนมของคุณแม่จะมาเร็วมาดีหรือมาช้าขึ้นอยู่กับปัจจัยดังนี้นะคะคือหนึ่งการนำลูกดูดนม คุณแม่ต้องให้ลูกดูดนมทันทีเลยนะคะภายในหนึ่งชั่วโมงได้หลังจากที่คุณแม่คลอดลูกแล้วเนี่ยยิ่งดีมากๆเลยจะเป็นการกระตุ้นให้น้ำนมหลั่งน้ำนมที่เก็บกักในท่อน้ำนมเสร็จแล้วเนี่ยอ่าถ้าได้ดูดก็จะหลั่งออกมา อันที่สองคือต้องดูดให้บ่อยนะคะทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเลยในช่วงแรกเกิดเพื่อกระตุ้นให้การสร้างน้ำนมนะคะขับออกสร้างใหม่ขับออกสร้างใหม่นะคะอันที่สามคือดูดให้ถูกวิธีก็คือการอุ้มลูกให้ถูกท่าถูกวิธีการนำริมฝีปากลูกนะคะงับบริเวณลานนมเนาะจะไม่มีปัญหาเรื่องของหัวนมแตกเป็นแผลนะคะแล้วลูกก็เป็นไงดูดนมได้ดีไม่มีปัญหาเรื่องของท้องอืดจากการที่รับลมเข้าไปเยอะๆนั่นเองนะคะและสำคัญคือคุณแม่อย่าเครียดความเครียดมีผลกับน้ำนมอย่างมากๆนะคะถ้าคุณแม่เครียดกังวลเกินไป น้ำนมของแม่อาจลดน้อยลงไปได้นะคะ นี่คือสิ่งที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ในการเตรียมหัวนมเต้านมสำหรับการเลี้ยงลูกนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีน้ำนมไหลนะคะ ระหว่างตั้งครรภ์คุณแม่ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ถ้าออกเยอะก็ใส่แผ่นซับน้ำนมซับทิ้งไปเลยนะคะ อย่าไปบีบไปเค้นเนาะ เดี๋ยวจะทำคุณแม่แท้ง หรือทำคุณแม่คลอดก่อนกำหนดได้ แต่ถ้าช่วง สามสิบหก สัปดาห์ขึ้นไปแล้วนะคะ น้ำนมออกเยอะอ่ะอันนี้เราสามารถบีบนะคะ เก็บไว้รอช่วงลูกแรกเกิดแล้วค่ะให้ป้อนลูกก็ได้นะคะสำหรับคุณแม่ที่มีน้ำนมในช่วงขณะตั้งครรภ์แต่ถ้าคุณแม่ท่านไหนไม่มีก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เมื่อลูกเกิดมาลูกดูเต้านะคะ เดี๋ยวน้ำนมก็จะหลั่งเองนะคะ โอเคค่ะ ความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ในการเตรียมเต้านมหัวนมนะคะสำหรับการเลี้ยงลูกนมแม่ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ